สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสมาส่งมอบรถอีกแล้วนะคะ ก็เป็นรถคันนี้เลยนะคะซูซูกินะคะเซียสีดำคันนี้นะคะ วันนี้นะคะบิ๊กอยู่กับพี่ตุนะคะ วันนี้เป็นเจ้าของรถคันใหม่ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ตุกันนะคะ พี่ตุมาจากที่ไหนคะ
มาจากที่ปทุมธานีนี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
อยู่แถวแฟลตป่าตอง
รู้ ค่ะ รู้จักโชว์รูมตี๋รถสวยจากช่องทางไหนคะพี่
ช่องเพจของตี๋รถสวยเลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ววันที่มาจัดประจองเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เสียเลยค่ะ
ก็คือฟรีค่าดำเนินการแล้วก็จัดจองฟรีเนาะค่ะ พี่ตู้ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทมีเครดิตผ่อนอะไรไหมคะพี่
ไม่มีค่ะ
ประวัติใสๆอีกแล้วนะคะ มาออกรถที่โชว์รูมของเรา วันนี้พี่มารับรถเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมพี่
ไม่เสียสักบาทเลยค่ะ
ไม่เสียก็คือจัดเต็มได้ฟรีดาวน์นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้รับโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ได้รับเงินเท่าไหร่คะพี่
20,000 บาทค่ะ
20,000 บาทนะคะ ก็ ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถแบบพี่ตุ๊นะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ตุ๊ฝากเบอร์โทรศัพท์นิดนึงนะคะเผื่อ ผู้ชมทางบ้านจะสอบถามว่าออกรถจริงหรือเปล่า แล้วก็สนใจอยากจะมาออกรถเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนาะขอเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะพี่
062-159-8330 ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นพนักงานบริษัทประวัติใสๆนะคะ อยากจะมาออกรถแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมเลยนะคะ ออกรถคนเดียวเลย ใช้คนค้ำหนึ่งคนเนี่ย ติดต่อหาพี่ตู้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิ๊กต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ